สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สินค้าเข้านะคะ แต่ว่าวันนี้ดวนอาจจะไม่ได้มาเป็นคนบอกว่ารายการอะไรเข้าบ้าง เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชายเป็นคนบอกนะคะว่ามีรายการไหนเข้ามาบ้างนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
อ่ะ
Souvenir Floral Bouquet
อ่าใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ สวยงามมากนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะ
อันนี้ Souvenir Desert Rose
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ
อืม Afnan Supremacy Afnan
อ่ะตัวนี้นะคะ กลิ่นโคลนนิ่งในส่วนของตัว
ไม่เขาไม่เรียกคนนี่เขาเรียก
เอ่อครีด
Replica
อ่า replica นะคะ ของตัว Creed Aventus นะคะ ตัวต่อมา
Savage อี ดี พี
อ่ะตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่คล้ายๆตัวชาแนลนะคะ กลิ่นโทนคล้ายๆกันนะคะ
มีเซตนี้สวย
อ่ะ
พี แอล เอ็กซ์
ปาโก้ พี แอล เอ็กเอส
ตาโก้
นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะไซส์เขานะคะ ก็คือน้ำหอมนะคะ ขวดใหญ่แปดสิบมิลลิลิตร
แปดสิบมิลลิลิตร
ใหญ่สุดเขาเลย แล้วก็ขนาดพกพาอีก ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่ะ
Tom Ford Rose Creed
อ่ะไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เคาน์เตอร์ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ขวดนี้นะคะ อ่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ
Tom Ford Bitter Peach
Bitter Peach นะคะ ตัวนี้นะคะ
ป้ายไทยเนาะ
ใช่ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อ่ะ ตัวต่อมา ก็จะเป็น
โอ้นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย Tom Ford
ทูโบโรส
To be To be Rose นู นุย นัว อย่าง
อืม อันนี้เคาน์เตอร์ไทยนะคะ
ไหนดูไหนดูภาษาไทยนี่ดูภาษาไทยเขาอ่านว่าอะไร
นี่นี่ดูภาษาไทย
To be Root New Order Perfume เออมีภาษาไทยอ่านภาษาไทยทั้งหมดเลย
อ่ะ ตัวต่อมานะคะ
พริกพริก
พริกภาษาไทย
<laughs> พริกภาษาไทยไม่ใช่อีกด้านหนึ่งเนี่ย
อ่ะ อ่า โอเค
อะไรอะ
โซรอย
โซเลยโซเลยอี
เน
Nash Shimmering Body Oil
อ่ะ เราก็จะ
เฮ้ยเราก็อ่านโซลอยนีดมาตลอดเลยมันอ่าน Nash
เออ เราก็แบบผิดตลอด อ่ะ ตัวนี้นะคะกุชชี่
อันนี้ไม่ผิดแน่นอน Gucci Bloom
กุชชี่บูมาลัย
Ambrosia di Fiori
สีแดงนะคะ ที่ดวนอยากได้มาก แล้วก็กว่าจะได้มานะคะ ตัวต่อมา
อะไรอ่ะ
กุชชี่ฟาร่านะคะ
Emerald Gardenia
อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว limited นะคะ คราวนี้จะเป็นรุ่นที่อ่านชื่อยากมากนะคะ ตัวนี้เอามาแบ่งขายมีทั้งหมด หก กลิ่นด้วยกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกพี่ตะ
โอ้ไม่เหมือนกันหรอ Acqua di Parma
ไม่เหมือนกันค่ะ
Blu Mediterranean เหรอ Blu Mediterraneo
อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นคอลเลกชันเขา ในคอลเลกชันนี้มันก็จะมีกลิ่นที่ผลิตออกมาอีกนะคะ
Mandorlo di Sicilia
อ่ะ โอเค
อ๋อนั่นมันเป็นชื่อยี่ห้อเขา Acqua di Parma Blu อะไรเนี่ย
ใช่ ใช่อันนี้แม่น้ำ แม่น้ำปาม่า
อ่า
จากที่ไปหาความรู้มา
Bergamotto di Calabria
อันนี้น่าจะกลิ่นเบอร์กามอต สดชื่นสดชื่น
Chinotto di Liguria
อ่ะ
Fico di Amalfi Elencia di Capri Mieto Mirto Mieto di Pana Panarea
อ่ะ ตัวนี้นะคะ ดวนแบ่งขายไปแล้ว กลิ่นดีมาก เมื่อเช้าลองฉีดไปนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นนะคะแล้วก็
ติดทนมากเลยตัวนี้
มีความซีตัสใช่ ตอนนี้ยังกลิ่นติดทนอยู่เลย เมื่อเช้าฉีดตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ส่วนใครสนใจรายการไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ